อยากได้รถดี ราคาถูก ผ่อนถูก ใช่ไหมล่ะ อยากได้ตามผมไปครับ เชฟ ปี สองพันสิบเก้า ราคาขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท โตโยต้าวีโก้ ราคาขาย สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ผ่อนวันละ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท มิตซูไททัน ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนวันละ สองร้อยสี่สิบสาม บาท ดีแม็ก สี่ประตู ปี สองพันสิบเก้า ราคาขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนวันละ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบ ราคาขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนวันละ สองร้อยสาม บาท โตโยต้ารีโว ปี สองพันยี่สิบ ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนวันละ สองร้อยยี่สิบ บาท อยากได้รถดี ราคาถูก ผ่อนถูก สนใจทักมาครับ